ที่ศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยนเรศวรยอมรับแล้วว่า Head and Shoulders สามารถขจัดรังแคได้เหนือกว่าด้วยพลังสระเพียงหนึ่ง Head and Shoulders พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองไม่ได้ผลคืนเงินให้สองเท่าวันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
ขอบคุณครับไม่ว่าจริงกันก่อน
ใครก็มีพลังเทอร์โบได้ จักรยานเทอร์โบชีวิตติดเทอร์โบ
เพื่อความสะอาดเนียบ
ถ้าภาชนะแค่ดูสะอาดไม่เพียงพอสำหรับคุณอีกต่อไปไลบอนเอฟและไลบอนชามะนาวทั้งสองสูตรผ่านการตรวจสอบแล้วว่าไร้สารตกค้างของน้ำยาล้างจานสูตรไหนก็ไร้สาร
สวัสดีจ้าสาวๆแหมทำเป็นเข้มนะจ๊ะ Birdy Three in One Extra เข้มลงตัว
ทำเป็นเข้ม
ใหม่ Birdy Three in One Extra
Three in one
เคี่ยวกระดูกหมูจนได้รสชาติเข้มข้นของน้ำต้มกระดูกหมู นี่คือความอร่อยที่เราเก็บไว้ให้คุณทุกหยด คนอหมูก้อนหัวใจของซุป
เกิดอะไรขึ้นกับฟิล์มเมื่อกินเทสโต้รสสาหร่ายญี่ปุ่น โดนสาหร่ายเข้าไปเต็มๆเทสโต้รสสาหร่ายญี่ปุ่นและรสยำสาหร่าย
อยากรู้ไหมคะว่าทำไมสาวๆเขาถึงใส่โอนามิกันสวัสดีค่ะน้องแอม
สวัสดีค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ยี่สิบสองแล้วค่ะ
สามสิบกว่า
สี่สิบสองแล้วค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าตัวเองถึงเวลาแล้วที่จะต้องใส่โอนามิ
สาวๆนี่เป็นรูปร่างดีตั้งแต่มีลูกมารูปร่างก็เปลี่ยนไป
พออายุมากขึ้นนะคะการเผาผลาญมันก็น้อยลงรู้สึกว่ามันเพลอะค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
มีแต่คนถามว่าไปเข้าคอร์สลดมาเท่าไหร่หรอแต่จริงๆเนี่ยเราใช้แค่โอนามิเองค่ะ
ด่วนโทรสั่งซื้อตอนนี้รับฟรีปลอกกระชับต้นแขนต้นขาและ ซี บี ซี Hot Gel and Cool Gel รวมมูลค่า หนึ่งพันหกร้อย บาทพิเศษแพ็คคู่เลือกรับโอนามิ Nano Slimming Belt มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทฟรีโทรเลย หนึ่งหนึ่งสี่สี่
แล้วคุณล่ะคะถึงเวลาโอนามิหรือยัง
เพื่อความสะอาดเนียบ
ถ้าภาชนะแค่ดูสะอาดไม่เพียงพอสำหรับคุณอีกต่อไปไลบอนเอฟและไลบอนชามะนาวทั้งสองสูตรผ่านการตรวจสอบแล้วว่าไร้สารตกค้างของน้ำยาล้างจานสูตรไหนก็ไร้สาร
มีปัญหาเรื่องคราบซักยากเหรอคะสบายมากค่ะเพราะว่าใช้พลังซัก หล่อล่ำอุ้ยไม่ใช่ค่ะปาวินวอชค่ะ
พลังเอนไซม์ในสูตรเดียวคลีนขจัดคราบหมดจดพร้อมลดกลิ่นอับ
ต้องปาวินวอช
ใหม่สูตร liquid ที่คุณต้องลอง
ถ้าครีมลดเลือนริ้วรอยที่เคยใช้ทำให้คุณผิดหวัง ปิดฉากเพื่อพบนวัตกรรมใหม่ ครีม Pond's Age Miracle ช่วยลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำจนรู้สึกได้ใน เจ็ด วัน ก่อนใช้เพียงเปรียบเทียบริ้วรอยก่อนใช้และหลังใช้ โทร หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เรียก Pond's เพื่อรับฟรีครีม Pond's Age Miracle แล้วเปิดรับมหัศจรรย์ที่จะเกิดกับคุณจริง ๆ ถึง สิบหก พฤศจิกายนนี้
มีปัญหาเรื่องคราบซักยากเหรอคะ สบายมากค่ะ เพราะว่าใช้พลังซัก หล่อล่ำ อุ้ยไม่ใช่ค่ะ ปาวินวอชค่ะ
พลังเอนไซม์ในสูตรเดียวคลีนขจัดคราบหมดจดพร้อมลดกลิ่นอับ
ต้องปาวินวอช
ใหม่สูตร liquid ที่คุณต้องลอง
ฉันไม่สบาย ไปเล่นกับพวกพี่แม็กกันดีกว่า
เด็กวัยกำลังโตให้รับประทานสกอตเพื่อร่างกายที่แข็งแรง สกอตมีส่วนผสมของน้ำมันตับปลา วิตามิน A D และแคลเซียม สกอตสำหรับเด็กในวัยเจริญเติบโต อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เพื่อความสะอาดเนียบ
ถ้าภาชนะแค่ดูสะอาด ไม่เพียงพอสำหรับคุณอีกต่อไปไลบอนเอฟและไลบอนชามะนาว ทั้งสองสูตรผ่านการตรวจสอบแล้วว่าไร้สารตกค้างของน้ำยาล้างจาน สูตรไหนก็ไร้สาร
แค่ฝันเดียวเท่านั้นเพื่อฝันแม้จะเหนื่อยเพียงใดย้ำกับตัวเองสู้ไป
ไม่มีฝันไหนไกลเกินใจเรา
อร่อยง่าย สาม ขั้นตอนกับซุปดี หนึ่ง เทซุปดีให้หมดซองในน้ำหนึ่งลิตร สอง ปรุงรสตามใจชอบ สาม ได้แกงจืดแสนอร่อย ซุปดีทำจากน้ำต้มกระดูกแท้ๆ
เมื่อฉันเผยสิ่งดีๆในตัว ฉันซื้อดอกไม้ให้ตัวเองได้ ไม่ใช่แค่ช้อปปิ้ง
ฉันจุดเสน่ห์ในตัวเองได้ทุกที่ ไม่ใช่แค่ในครัว
ฉันมองเห็นสายรุ้ง ไม่ใช่แค่สายฝน แพนทีนโฉมใหม่ล่าสุด ให้ผมดูสุขภาพดี เผยสิ่งดีๆ ที่ซ่อนอยู่ในคุณ แพนทีน
แย่แล้วคืนนี้ต้องไปงานเลี้ยง จะชุดหน้าผมก็ไม่มีปัญหา แต่คงไม่สวยแน่ถ้าผิวแบบนี้ ทั้งรอยแผลสีผิว เพียงคุณมี B Square B Square Body Magic สเปรย์รองพื้นปรับสีผิวให้เนียนสวย เพียงแค่สเปรย์แล้วลูบไล้ ประสิทธิภาพของส่วนผสม ช่วยปกปิดร่องรอย ให้สีผิวกลมกลืนอย่างเป็นธรรมชาติ กันน้ำเหงื่อและรังสี ยู วี สวยได้ทันใจด้วยชุดผิวสวย B Square B Square Body Magic สเปรย์รองพื้นเลือกได้ สาม เฉดสี
B Square See Through Sun Protection สเปรย์กันแดดเนื้อบางใสไม่ทิ้งคราบขาว B Square Moisture มูสวิตามิน E ซึมซาบเร็ว B Square ทั้งชุด สาม ชิ้นปกติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท พิเศษโทรมาตอนนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้น พร้อมกระเป๋าพกพามูลค่า สองร้อย บาท อย่ารอช้าที่จะมีผิวสวยทันใจคุณ เพียงโทรมาที่ ศูนย์สอง ห้าศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์สองสอง
เปิดโลกใหม่ของการล้างจาน หอมกลิ่นสตรอเบอรี่ ใหม่สไลด์สตรอเบอรี่อย่างเนี้ยต้องลอง